วันนี้ก็จะบรรยายเกี่ยวกับแนวทางการติดตั้งนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะบรรยายให้กับคนที่ ได้รับโดมแล้วฟังหรือว่าเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ ก็จะอันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ก็จะเน้นนะครับหลักๆนะครับ ก็ตามแบบมาตรฐานนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นแบบที่พพกำหนดเนี่ยจะมี 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือระบบพพ1นะครับ อันนี้คือหน้ากว้าง 6 เมตรนะครับ เวลาเขาวัดจากนะครับโครงด้านข้างยังไม่รวมพื้นซีเมนต์นะครับ โครงด้านหน้าเนี่ยนะครับ จากเสานะครับถึงเสาเนี่ยหน้ากว้าง 6 เมตรนะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับ 8.2 เมตรนะครับ จริงๆระยะตัว ของตัวโดมเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นโรงเล็กเนี่ยมันจะใช้โพลีนะครับ 4แผ่นในการคุมนะครับ แผ่นที่คุมโพลีคาร์บอเนตเนี่ยก็จะเป็นแผ่นยาวนะครับประมาณ 10 เมตรด้วยกัน นะครับ แล้วก็เวลาคุมแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่มีรอยต่อนะครับ เฉพาะระหว่างแผ่นเท่านั้นที่จะใช้ clamping นะครับในการยึดนะครับระหว่างเสาถึงเสา นะครับ ส่วนที่คุมยาวเนี่ยจะไม่แผ่นโพลีจะไม่มีรอยต่อนะครับ ถ้าเราเห็นเขาใช้แผ่นทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะมีรอยต่อบริเวณกึ่งกลางด้านบนนะครับ ซึ่งมันจะทำให้น้ำรั่วค่อนข้างง่ายนะครับ และปกติแผ่นมาตรฐานของโพลีคาร์บอเนตเนี่ยนะครับหน้ากว้างมัน2เมตร10นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราเอาแผ่นโพลีคาร์บอเนต4แผ่นมาชนกันเนี่ยมันจะได้ประมาณ 8.4 เมตรนะครับแต่เนื่องจากว่าบริเวณด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะต้องหดเข้าไปข้างละมา 10 เซนนะครับเพื่อจับยึดนะครับมันก็เลยเขาก็เลยจะเหลือระยะของตัวโดมเนี่ยประมาณ8เมตร20นะครับมันก็จะหายไปประมาณ 20 เซนนะครับ แบบเดียวกันนะครับขนาดพพ2นะครับขนาดเราเรียกว่าโดมกลางนะครับก็หน้ากว้าง 8 เมตรนะครับจากเสาถึงเสาไม่รวมพื้นนะครับแล้วก็ยาวนะครับ 12.4 เมตรนะครับเขาเรียกถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกโดม 6 แผ่น นะครับก็คือคุมด้วยแผ่นโพลีคาร์บอเนต6แผ่นด้วยกันนะครับ โดมขนาดพพ3นะครับบางคนก็เรียกโดมใหญ่นะครับหรือ บางคนก็เรียกโดม 10 แผ่นนะครับหน้ากว้าง 8 เมตรนะครับยาว 20.8 เมตรนะครับถ้าตามแบบมาตรฐานของพพเนี่ยนะครับ เฉพาะพพ3เท่านั้นนะครับที่จะมีระบบความร้อนเสริมนะครับก็คือใช้แก๊ส LPG เป็นเชื้อเพลิงนะครับจริงๆมันจะมีแบบพพมาตรฐานอีกอันนึงนะครับเป็นพพ 2R แต่ว่าไม่ได้ใช้ในโครงการ subsidy นะครับพพ 2R ก็จะมีระบบความร้อนเสริมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ ในโครงการนี้นะครับจะไม่มีนะครับจะเป็นแบบพพ2ธรรมดานะครับพพ 2R นี่เพิ่มมาทีหลังนะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่ใช้นะครับ อย่างเช่นข้อ1เนี่ยนะครับก็เราใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับหนา 6 มิลนะครับชนิดใสไม่มีสีในการปิดคลุมนะครับแผ่นโพลีคาร์บอเนตก็จะมีหลายเกรดหลายราคานะครับหลายความหนานะครับแล้วก็ความยาวนะครับเราก็เลือกความหนาที่ใช้งานได้ดีที่สุดก็คือ 6 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นโดมเล็กก็ใช้ความยาวประมาณ 10 เมตรนะครับถ้าเป็นโดมใหญ่ก็ใช้แผ่นยาวประมาณ 11 เมตร 50 ในการคุมนะครับส่วนขนาดหน้ากว้างเนี่ย2 เมตร 10 อยู่แล้วนะครับ ตัวแผ่นโพลีคาร์บอเนตที่ใช้นะครับถ้าเป็นในโครงการเนี่ยนะครับมัน จะชนกับพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ใส่อลูมิเนียมตัว U ครอบนะครับแล้วก็ต้องยิงซิลิโคนทับอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเหล็กนะครับที่ใช้นะครับเหล็กตัวด้านข้างนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอไปพูดในตัวแบบเลยแล้วกันนะครับ ถ้าบรรยายให้กับคนที่รับติดตั้งฟังก็จะบอกส่วนประกอบต่างๆเช่นเราต้องมีสถานที่เตรียมงานนะครับ มีช่างนะครับต้องมีแหล่งเงินทุนนะครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับที่เราจะต้องใช้ในการเตรียมงานนะครับอย่างเช่นเครื่องดัดโค้งอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องมีนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีเราก็อาจจะไปจ้างเขาก็ได้นะครับเครื่องตัดตู้เชื่อมนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ช่างพื้นฐานนะครับหินเจียสว่านนะครับสว่านเจาะปูนนะครับบันไดหรือนั่งร้านเวลาก่อสร้างแล้วก็ถ้าที่ไหนที่ไกลๆนะครับหรือ รู้ว่า ไซต์งานหรือแหล่งที่ทำเนี่ยไฟค่อนข้างอ่อนนะครับแล้วมันไม่สามารถจะใช้กับพวกตู้เชื่อมหรืออุปกรณ์เรียกง่ายว่าไฟไม่พอนะครับควรจะมีเครื่องปั่นไฟนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็น พื้นฐานนะครับที่ช่างที่เข้าไปทำหน้างานจะต้องรู้นะครับว่าตัวเขาต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ตัวโครงเหล็กนะครับอันนี้คือโครงเหล็กนะครับก็คือตัวโค้งเนี่ยนะครับที่เราจะใช้ในการ ทำโครงสร้างของเจ้าตัวพาราโบลาโดมเนี่ยนะครับ คือเขาจะใช้เหล็กนะครับ ถ้าตามแบบมาตรฐานเนี่ยเขาจะใช้เหล็ก ท่อกลมนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้วนะครับหนา 2.0 มิลนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันทุกวันนี้ก็จะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับชุบกัลวาไนซ์นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเอาเหล็กท่อกลมดำมาใช้เนี่ยนะครับบางทีเขาเรียกเหล็กท่อไอเสียหรือเหล็กเฟอร์นิเจอร์นะครับมันจะต้องเอาชุบกัลวาไนซ์มาด้วยนะครับมันก็จะมีพวกเหล็กท่อแป๊บน้ำเนี่ยที่เขาชุบกัลวาไนซ์มาแล้วไม่เอาชุบซิงค์นะครับชุบกัลวาไนซ์มาแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ดัดโค้งได้เลยนะครับมันก็จะทำให้เจ้าตัวนะครับท่อของเราไม่เป็นสนิมนะครับในการชุบกัลวาไนซ์นะครับ ส่วนตัวเหล็กแบนพวกนี้นะครับก็ใช้เป็นตัวเหล็กเดือยนะครับในการยึดโครงสร้างนะครับ ระหว่างตัวโค้งกับตัวแปรด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือ ตัวโค้งนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับก็คือเราเอาเหล็กทั้งเส้นเนี่ยยาว6เมตรเนี่ยนะครับมาดัดโค้งนะครับเหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้วนะครับดัดโค้งไปนะครับให้ได้ รูปนะครับ แล้วก็เชื่อมเหล็กเดือยนะครับทำไมจริงๆขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยจริงๆมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวช่างเขาอาจจะ ไม่จำเป็นต้องมีเหล็กเดือยก็ได้นะครับเขาอาจจะใช้วิธีการบากเหล็กเข้าด้วยกันนะครับ ง่ายๆก็ได้นะครับก็แล้วแต่ช่างนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเตรียมระบบน็อกดาวน์การทำเหล็กเดือยนะครับไปติดตั้งหน้างานนะครับจะง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดนะครับเราเตรียมเป็นชิ้นๆไปนะครับ อันนี้ก็คือนะครับเราเห็นว่าไอ้เหล็กขาวๆนี่คือเหล็กเดือยนะครับที่ยื่นขึ้นมานะครับอันนี้คือโครงเหล็กนะครับที่ดัดแล้วก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นเสาตั้งนะครับเสาตั้งโค้งครับก็ใช้เหล็กขนาดเดียวกันนะครับก็คือ2นิ้วเหมือนกันนะครับมีบางคนถามผมว่า เราลดขนาดของเหล็กท่อแป๊บน้ำได้ไหมนะครับก็ลดได้นะครับประมาณนิ้วครึ่งแต่ไม่ควรจะลดต่ำไปกว่านี้แล้วนะครับถ้าลดต่ำไปกว่านี้ถ้าอันนี้กรณีที่เราไปทำเองนะครับถ้าลดต่ำไปกว่านี้นะครับโครงสร้างมันจะไม่แข็งแรงนะครับก็ถ้าเป็นเหล็กท่อแป๊บน้ำก็อย่างน้อยคือนิ้วครึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตัวแผ่นไอ ตัวเสาตั้งโค้งเนี่ยนะครับมันจะมีตัวฐานนะครับที่เราจะต้องใช้เหล็กแผ่นนะครับเจาะรูเพื่อฝังพุกลงไปนะครับตัวด้านล่างเนี่ยนะครับ อันนี้คือเสาตั้งโค้งนะครับที่เราจะเตรียมขึ้นเพื่อจับกับตัวเสาโครงนะครับด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะต้องบากทำมุมนะครับประมาณ 55-60 นะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องตัดนะครับแล้วก็เอามาเชื่อมนะครับเวลาตั้งแล้วนะครับมันก็จะเอียงทำมุมประมาณ 55-60 องศา นะครับ ส่วนใหญ่จะ เหล็กพวกนี้จะชุบกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับทั้งเหล็กเดือยแล้วก็ตัวขาเพจ นะครับเฉพาะบริเวณส่วนด้านหน้านะครับเราก็จะทำเป็นรูปตัว L นะครับเพื่อป้องกันไอ้ส่วนที่มันยื่นออกไปเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วแผ่นโพลีคาร์บอเนตด้านหน้าเนี่ยมันจะต้องชนกับพื้นพอดีนะครับเราก็เลยต้องตัวเพจด้านหน้าเนี่ยเราต้องหักเป็นรูปตัว L นะครับเพื่อไม่ให้มันยื่นออกไป นะครับเหล็กแปรนะครับเราพยายามใช้เหล็กให้มันง่ายที่สุดนะครับเหล็กแปรที่ยึดระหว่างโค้งก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด1นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ แล้วก็ความหนานะครับมาตรฐานก็คือ 2.3 มิลลิเมตรนะครับตอนนี้ถ้า ไปบอกเหล็ก1นิ้วคูณ2นิ้วเขาอาจจะงงก็อาจจะเป็น25มิลคูณ50มิลก็ได้นะครับอันนี้คือเหล็กตัวแปรนะครับที่เราใช้เชื่อมระหว่างโค้งนะครับเหล็กตัวนี้ถ้าเราจะ ลดนะครับก็ ถ้าทำเองเนี่ยก็ลดได้แต่ว่าไม่ควรจะลดต่ำไปกว่า ตัวนิ้วคูณนิ้วก็ได้นะครับอันนี้กรณีที่คนอยากจะไปทำเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงแต่ถ้าใช้2คูณ1เนี่ยนะครับจะแข็งแรงที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมงาน นะครับ อันนี้เรา จะเห็นว่าเราใช้เหล็กดำก่อนนะครับแล้วก็พอเตรียมงานเสร็จเนี่ยนะครับเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ถึงจะส่งไปชุบตอนนี้มันมีเหล็กอีกแบบหนึ่งนะครับที่ อันนี้คือเหล็กดำที่เราส่งไปชุบกัลวาไนซ์นะครับแล้วมันจะมีเหล็กอีกแบบหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับก็คือ มันไม่ได้ชุบนะครับมันหล่อ มาขึ้นรูปมาเป็น ตัวเหล็กเลยนะครับเขาเรียกว่าเหล็กกัลวาไนซ์เหล็กตัวนั้นนะครับผมยังไม่มั่นใจว่ามันจะใช้กับในโดมได้ไหมนะครับเพราะว่า ในโดมมันมีน้ำมีความชื้นค่อนข้างเยอะแล้วบางทีมันมีบางจุดที่ ที่บ้านเองก็ติดนะครับไอเหล็กกัลวาไนซ์เนี่ย ปรากฏว่าขนาดอยู่ข้างนอกเนี่ยมันยังมีบางช่วงที่เป็นสนิมได้เราก็เลยไม่มั่นใจนะครับแต่ถ้ามาชุบ hot dip กัลวาไนซ์เนี่ยโอเคมันไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับก็ปีนี้ก็มีโทรมาถามหลายรายเหมือนกันว่าใช้เหล็กกัลวาไนซ์ได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับต้องตามแบบเท่านั้นก็คือต้องใช้เหล็กที่เป็นเหล็กชุบ hot dip กัลวาไนซ์นะครับ อันนี้คือส่งไปชุบแล้วนะครับมันก็จะ เงาเงาแบบนี้นะครับเป็นสีเงิน นะครับ เฉพาะตัวแปรบริเวณหน้าบริเวณหลังนะครับซึ่งบริเวณนี้มันจะต้องหดสั้นลงนะครับมันจะระยะแค่ประมาณ2เมตรนะครับถ้าเราเตรียมแปรขนาดเดียวเท่ากันไปเท่ากันหมดนะครับมันจะติดตั้งไม่ได้นะครับจะมีบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเท่านั้นนะครับที่ตัวแปรจะต้องหดสั้นลงนะครับ ชั้นวางผลิตภัณฑ์นะครับเรา ชั้นวางผลิตภัณฑ์เนี่ยเราทำจากเหล็กกล่องนะครับ25 มิลคูณ25 มิลหรือ1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับแล้วก็ความหนา 1.6 มิลนะครับมัน ไม่ต้องหนามากนะครับถ้าหนามากตัวนี้มันจะแพงแล้วก็ 1.6 ก็รับน้ำหนักได้พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ตัวฉากเราใช้เหล็กนะครับ25 มิล คูณ25 มิลก็คือ1นิ้วคูณ1นิ้วนี่แหละนะครับในการทำความหนา3มิลลิเมตรนะครับก็เป็นเหล็กมาตรฐานนะครับพวกนี้ถ้าเราซื้อ เหล็กดำมานะครับเราก็ส่งไปชุบทั้งหมดนะครับ ถ้าเราซื้อเหล็กที่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วนะครับส่งไปชุบมันจะไม่ติดนะครับอันนี้ผมเคยเจอมาแล้วบอกว่าลงเหล็กบอกร้านเหล็กบอกว่าให้ส่งเหล็ก1นิ้วคูณ1นิ้วไปชุบให้หน่อยนะครับปรากฏว่าเขาส่งเหล็กที่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ไปนะครับมันจะชุบไม่ติดนะครับควรจะส่งถ้าเหล็กชุบกัลวาไนซ์เนี่ยควรจะส่งเป็นเหล็กดำไปนะครับ อันนี้ก็คือชั้นวางตะแกรงนะครับก็ขึ้นรูปตามแบบนะครับ ตัวชั้นทำด้วยเหล็กนะครับเหล็กฉากเหล็กกล่อง1นิ้วคูณ1นิ้วแล้วก็ตัวบ่าและตะแกรงนะครับทำจากเหล็กฉากนะครับจากนั้นก็มีตะแกรงนะครับขนาดนะครับประมาณถ้าเป็นโดมเล็กก็เมตรคูณเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นโดมกลางกับโดมใหญ่เนี่ยตะแกรงจะกว้าง 0.9 เมตรคูณ1เมตรนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันค่อนข้างจะหนักนะครับตัวบ่าไอตัวตะแกรงเนี่ยควรจะ ปัจจุบันนี้เขาจะไม่คาดกากบาทแบบนี้ละนะครับเขาจะคาดเป็นตาราง เป็น ตา9ดีกว่านะครับอันนี้คือตา4นะครับถ้าตา9คือมี9ช่องนะครับมันจะแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวเหล็กนะครับที่เราพอเตรียมแล้วก็ต้องส่งไปชุบนะครับ เสาตั้งโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้เป็นส่วนประกอบปลีกย่อยละนะครับก็ทำจากเหล็ก4นิ้วในโครงการนะครับแล้วก็มีเพจด้านล่างนะครับฐานของมันกว้าง50 x 50นะครับเป็นรูปกากบาทหรือเครื่องหมายบวกนะครับความสูงนะครับ 3.05 เมตรนะครับหรือ3 เมตร 10 เซนนะครับก็แล้วแต่นะครับขนาดโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับถ้าเป็นพพ1นะครับก็ โซลาร์เซลล์ขนาด50 วัตต์กับพัดลม3ตัวนะครับพัดลมที่ใช้ก็เป็นพัดลม DC นะครับ 14.4 วัตต์นะครับจำนวน3ตัวด้วยกันถ้าเป็นพพ2ก็ ใช้โซลาร์เซลล์ขนาดไม่ต่ำกว่า100 วัตต์นะครับแล้วก็พัดลมจำนวน6ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็พพ3ก็ โซลาร์เซลล์ขนาด150 วัตต์นะครับแล้วก็ พัดลมนะครับ10ตัวนะครับก็คือเวลาคำนวณก็คือง่ายๆก็คือว่าไม่ให้ จำนวนวัตต์นะครับของโซลาร์เซลล์กับพัดลมเนี่ยนะครับมันต่างกันเยอะควรจะให้โซลาร์เซลล์มากกว่านะครับพัดลมก็น้อยกว่านิดนึงแต่ไม่ควรแบบ โซลาร์เซลล์500 วัตต์ใช้กับพัดลม150 วัตต์อย่างนี้นะครับไม่เอาเดี๋ยวมันจ่ายกระแสเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้มอเตอร์ของพัดลมไหม้นะครับควรจะต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับ อันนี้คือเวลาเตรียมงานเสร็จนะครับเราก็จะส่งชิ้นส่วนไปชุบนะครับ ชุบมาแล้วก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับออกสีเงินๆนะครับส่วนประกอบอื่นๆก็มีท่อนำความร้อนนะครับของพพ3นะครับอันนี้แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับเวลาเขาขนส่งก็จะม้วนมาอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังนะครับเพราะว่าแผ่นโพลีคาร์บอเนตมันจะมีด้านที่เคลือบ UV กับด้านที่เคลือบสารกันรังสี UV กับไม่ได้เคลือบใช่ไหมครับเราต้องหันให้ถูกด้านนะครับถ้าหันด้านผิดนะครับใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่ว่า จำนวนปีนะครับที่ใช้งานมันจะลดลงนะครับ ก็ต้องคอยระวังแล้วก็ชุดอลูมิเนียม clamping นะครับถ้าในท้องตลาดเนี่ยถ้าเราไปหยิบจับดูเนี่ย จะมีความรู้สึกว่า ถ้าผมเคยใช้เนี่ยผมจะรู้เลยว่ามันเป็น คุณภาพมันจะต่างกันก็คือชุดที่ใช้ใน ท้องตลาดทั่วไปมันจะอ่อน นะครับถ้าเวลายิงนะครับเข้ากับตัวยิงสกรูเข้าไปเนี่ยถ้ายิงแรงเนี่ยมันจะขาดทันทีนะครับก็คืออลูมิเนียมจะฉีกขาดแต่ถ้าเป็นสเปคในโครงการเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะต้องอยู่ทนแดดทนฝนแล้วก็ต้องจับยึดค่อนข้างแข็งนะครับ ไอ้อลูมิเนียมที่เราใช้เนี่ยนะครับจะเป็นนะครับรุ่นที่แข็งมากนะครับอลูมิเนียมนะครับมันก็จะมีตัวบนตัวล่างนะครับเหมือนกันส่วนฝาตบเนี่ยก็คือเอาไว้ปิดน็อตนะครับที่เขายิงไปแล้วนะครับถ้าเราไปที่โดมเราก็จะเห็นว่ามันจะมีชุดอลูมิเนียมอยู่นะครับระหว่างตัวโพลีคาร์บอเนตนะครับประตูอลูมิเนียมนะครับก็จะมีบานเลื่อนนะครับบานสวิงแล้วก็ประตูมุ้งลวดกันแมลงนะครับอันนี้ก็ เวลาใช้งานครับ คือใช้งานกลางแดดเนี่ย ข้อควรระวังของประตูอลูมิเนียมก็คือว่ายางที่มันติดอยู่กับไอ้เจ้าตัวขอบประตูเนี่ยมันชอบหล่นนะครับถ้ามันหล่นปุ๊บถ้าเราไม่ใส่ เวลาเปิดประตูมันจะกระพือแล้วบางทีกระจกอ่ะมันก็จะหลุดลงมานะครับทำอันตรายแล้วก็อาจจะแตกได้นะครับอันนี้ต้องคอยระวังนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับก็บอกไปแล้วนะครับก็จะเป็น monocrystalline หรือ polycrystalline ก็ได้นะครับก็ตอนนี้ก็ราคาไม่ค่อยแพงแล้วนะครับ พัดลม DC 12 โวลต์ 1.2 แอมป์นะครับก็ จริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าที่เราใช้ก็ยี่ห้อนี้ครับดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ มีขาย ส่วนใหญ่พัดลมตัวนี้นะครับถ้าเราไปซื้อ ที่คลองถมนะครับมันจะเป็นพัดลมมือสองนะครับถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับไม่ใช่ว่ามันใช้งานไม่ได้เลยเพราะเมื่อก่อนเราก็ใช้นะครับ แต่ว่าจำนวนชั่วโมงที่เขาใช้มาแล้วเนี่ยนะครับบางทีไอ้พัดลมพวกนี้มันอยู่ใน ตู้ห้องเย็นที่เขาไว้ระบายความร้อนนะครับมันจะถูกใช้งานมาแล้วแล้วมันจะเป็นเรียกว่าเป็นของมือเก่ามือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเข้ามาขายนะครับถ้าเรา test แล้วมันใช้งานได้ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอบางตัวที่เราไม่ test เนี่ยมันจะใช้งานได้ไม่กี่ปี 1-2 ปีก็จะพังนะครับถ้าพัดลมมือหนึ่งเนี่ยเขาการันตีไว้ว่าประมาณ 40,000 ชั่วโมงนะครับ 40,000 ชั่วโมงนี่ถ้าวันหนึ่งทำงาน 8 ชั่วโมงนะครับก็ พัดลมตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณ 10 ปีนะครับโซลาร์เซลล์ก็ประมาณ 15 ปีนะครับอย่างน้อยนะครับ โซลาร์เซลล์นี่ ถ้า คือโซลาร์เซลล์เนี่ยจริงๆแล้วนิดเดียวครับก็คือถ้า ของมันถ้าใช้งานตอนแรกไม่เป็นไรก็คือใช้งานได้ต่อเนื่องเลยบางทีมันหลุด QC อะไรเล็กน้อยๆนะครับในการประกอบแผ่นเนี่ยมันจะมีนิดเดียวครับผม อันนี้การขนส่งนะครับเวลาขนส่งก็ต้องระวังนะครับ การที่เราเอาเหล็กกับไอ้เจ้าตัวโพลีคาร์บอเนตไปด้วยกันนะครับมันจะทำให้แผ่นเป็นรอยได้นะครับอันนี้เวลาสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาขนส่งคือแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับเราก็ต้องจัดเรียงของให้ดีนะครับให้เป็นระบบอย่างเช่นพวกประตูอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้กรณีที่บริษัทซัพพลายเออร์หรือผู้รับติดตั้งเนี่ยขนไปให้เรานะครับ อันนี้คือการปรับพื้นที่ถ้าตามแบบพอนะครับก็ถมดินนะครับ30 เซนนะครับแต่ถ้าอยากให้มันสะสมความร้อนเราใช้หินคลุกก็ได้นะครับถมหินคลุกนะครับประมาณสัก30 เซนเหมือนกันนะครับจากนั้นก็ เทพื้นขึ้นมานะครับถ้าพื้นมาตรฐานนะครับก็12 เซนนะครับพื้นซีเมนต์12 เซนนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นดินถมใหม่นะครับอันนี้เราก็แนะนำให้ทำคานนะครับถ้ากรณีพื้นดินถมใหม่นะแต่ถ้าพื้นดินเราเป็นพื้นดินที่แข็งอยู่แล้วก็ไม่จำเป็น นะครับ ถ้าตามในแบบพอนะครับเราใช้ เหล็กผูกตา20 x 20ซึ่ง มันเป็นเหล็กที่ใช้ ตาที่ผูกถนนเลยนะครับจริงๆอันนี้วิศวกรของพอออกแบบนะครับแต่ถ้าจะใช้ไวเมดก็ได้แต่ว่าถ้าจะใช้ไวเมดเนี่ยควรจะเป็นไวเมดที่ใหญ่นิดนึงไม่เล็กมากไม่งั้นเวลาทำไปแล้วเนี่ยนะครับพื้นมันจะแตกนะครับ อันนี้คือการเตรียมฐานนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็โรยผงฝุ่นดำนิดนึงนะครับผงฝุ่นดำก็คือ ช่วยในการดูดกลืนความร้อนนะครับแต่เวลาโรยผงฝุ่นดำเนี่ยเราควรจะโรยตอนที่หน้าพื้นซีเมนต์ของเรามันหมาดๆนะครับไม่ใช่ว่าโรยตอนที่มันแห้งไม่งั้นนะครับถ้าเราไปฉาบตอนแห้งไอ้ปูนที่เราฉาบมันร่อนแน่นอนนะครับไอ้ที่เราฉาบไปใหม่เนี่ยนะครับควรจะโรยตอนที่พื้นซีเมนต์กำลังหมาดๆนะครับเขาเรียกว่าขัดฝุ่นดำลงไปนะครับจากนั้นนะครับก็ ถึงขั้นตอนติดตั้งแล้วนะครับก็ช่างจะต้องวัดระยะนะครับในการตั้งโค้งนะครับ อันนี้คือเทคนิคในการก่อสร้างนะครับ คือทุกโค้งเนี่ยนะครับจะต้องได้ระดับนะครับจะมีการจับระดับนะครับอันนี้คือเหมือนกับ คล้ายๆกับตั้งเสาสร้างบ้านนะครับก็ต้องมีการจับระดับนะครับจะจับเสาหนึ่งเป็นหลักนะครับอาจจะเป็นเสาด้านหน้าก็ได้ทั้งตัวโค้งแล้วก็ตัวขา นะครับพอจับแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีเหล็กอันนึงนะครับที่เขาจะยึดเอาไว้นะครับอันนี้คือมันจะได้แนวของมันนะครับถ้าเราได้แนวของมันแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เสาค้ำด้านข้างมันก็จะแล้วก็ดึงเอ็นอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะ โค้งเนี่ยมันก็จะตรงเท่ากันตลอดนะครับอันนี้ก็เวลาทำเพราะว่ามีการบางทีถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย โค้งเขาเรียกว่าบิดเข้าบิดออกหรือว่าบิดไม่ได้รูปเนี่ยเวลาใส่แผ่นมันจะลำบากนะครับเพราะว่า clamping ของเราเนี่ยนะครับ2นิ้วเนี่ยมันแค่ประมาณ5เซนนะครับ รอยต่อระหว่างแผ่นเนี่ยมีพื้นที่แค่ 2.5 เซนนะครับแล้วโค้งเรายาวเป็น10เมตรนะครับมันก็จะมีพื้นที่นะครับในการให้บิดได้เนี่ยแค่ประมาณฝั่งละ 2.5 เซนเท่านั้นนะครับมันก็จะยากละเวลาลงแผ่นไปแล้วเวลาลงแผ่นไปเนี่ยนะครับควรจะให้มันแนบสนิทกันพอดีไม่ให้มันขี่กันนะครับถ้าแผ่นมันขี่กันปุ๊บแล้วเราไปยิง clamping นะครับมันก็จะเบ่งนะครับสักพักหนึ่งก็จะแตกนะครับอันนี้ต้องคอยระวังนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับเจ้าตัว แปรกับตัวโค้งเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นก็นะครับ ติดอลูมิเนียม clamping นะครับแล้วก็ชุดอลูมิเนียม clamping มันก็จะมียางรีดน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมบอกนะครับเป็นยางที่เอาไว้กันน้ำนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกนะครับ ตัวนี้คือยางกันน้ำนะครับยางกันน้ำก็ต้องใส่ให้ถูกด้านอีกนะครับมันจะมีด้านสั้นกับด้านยาวนะครับเราก็ต้องหันด้านยาวออกนะครับ ต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะไหลเข้านะครับ นะครับเวลาขึ้นแผ่นนะครับก็ต้องหันให้ถูกด้านนะครับเวลาปูแผ่นอันนี้สำคัญมากเนื่องจากว่า แผ่นเราค่อนข้างยาวนะครับ บ้านของเราหรือหน้างานของเราเนี่ยบางทีมันไม่มีพื้นราบบางทีมันเป็นลูกรังนะครับแผ่นมันจะรอเป็นรอยง่ายนะครับเวลาปูเนี่ยควรจะหาอะไรรองนะครับถ้าเป็นปกติถ้าช่างเขา ค่อนข้างละเอียดก็จะหาผ้าใบรองก่อนหรือไม่ก็กวาดพื้นก่อนนะครับเวลาเขาเรียกว่าเวลาคลี่แผ่นนะครับแล้วก็ลอกพลาสติกออกนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราลอกออกแล้วนะครับมันจะมีนะครับเลเวลหรือว่าโค้ดนะครับที่บอกว่าให้หันด้านนี้เข้าหาดวงอาทิตย์นะครับก็แล้วแต่รุ่นนะครับว่าเขาจะใช้โค้ดคำว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็เวลาขึ้นแผ่นนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับส่วนที่เกินเราก็ต้องตัดออกนะครับหลังจากนั้นก็ ยาด้วยซิลิโคนนะครับด้านข้างนะครับ ซิลิโคนก็ต้องใช้แบบชนิดไร้กรดนะครับถ้าเราไปซื้อซิลิโคนนะครับมันจะมีแบบมีกรดกับไม่มีกรดนะครับแบบมีกรดมันจะถูกนะครับแบบไร้กรดมันจะแพงนะครับเวลาง่ายๆเช็คง่ายๆครับถ้ามีกรดก็คือเวลาเขาช่างเขายิงอ่ะ มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวนะแสดงว่าเขาใช้แบบมีกรดนะครับแต่ถ้าไม่มีกรดอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวออกมานะครับ ถ้าในแบบถ้าตามมาตรฐานของกรมก็คือใช้แบบไม่มีกรดนะครับ ฝาตบนะครับอันนี้ก็คือตัวที่เวลา เรายิงน็อตเสร็จแล้วนะครับเราก็ตบฝาตบไปเพื่อกันนะครับ กันน้ำนะครับ ติดตั้งด้านหน้า นะครับอันนี้ลงแก๊สนะครับลงคุมแก๊ส แล้วก็ประกอบชั้นวางนะครับก็เชื่อมใช้วิธีเชื่อมหมดนะครับติดตั้งเครื่องเผาไหม้แก๊สนะครับก็อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าอย่างรุ่นนี้นะครับอาจจะเป็นจะต้องใช้ต่อสายดินนะครับเนื่องจากว่ามอเตอร์ค่อนข้างแรง นะครับแล้วก็พัดลมนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับทีนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่เขาค้อนะครับการดูแลรักษานะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับเรื่องแผ่นโพลีนะครับล้างทำความสะอาดนะครับห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ ที่มีสารเคมีนะครับอย่างเดียวคือพวก ห้ามโดนน้ำมันนะครับเพราะว่าแผ่นโพลีคาร์บอเนตเนี่ยนะครับมันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการกลั่นน้ำมันนะครับต้องระวังนะครับห้ามโดนพวกรอยพวกน้ำมันคราบน้ำมันอะไรต่างๆนะครับเคยครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่าแผ่นเป็นรอยนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวด้านฝั่งที่ไอ้เนี่ยมันจะมีสารเคลือบด้วยนะครับเวลาใช้ก็ต้องระวัง นะครับใช้ไม้ถูคือด้านบนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทำความสะอาดยากที่สุดนะครับของผมไม่ต้องถึงขั้นไอ้นี่นะครับแต่ว่า เวลาช่างถูเนี่ยท่านี้นี่อันตรายมากนะครับเวลาคือเอาบันไดพาดนะครับเสี่ยงอย่างเดียวคือระวังจะทำให้แผ่นแตกนะครับอันนี้เพราะว่าแผ่นหนึ่งนะครับถ้า แผ่นละประมาณ 8,500 นะครับต่อบล็อกนะครับที่เราใช้อยู่นะในโครงการในของเราศิลปากรนะครับแผ่นละ 8,500 นะครับถ้าเปลี่ยนแผ่นรวมค่าแรงด้วยก็หลายบาทอยู่นะครับ ของเราไม่ต้องเราเอาผ้าห่มเก่าก็ได้นะครับยาวๆนะครับ ชักถูนะครับ ความสะอาดภายในพื้นนะครับถ้าเป็นพวกกล้วยหรือพวกตัวมะเขือเทศที่มีน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยอันนี้เราจะเจอบ่อยก็คือจะมีตัว น้ำหยดลงไปที่พื้นอันนี้ต้องคอยทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้พื้นเนี่ยนะครับเหนียวแล้วก็จะเรียกแขกก็คือพวกมดนะครับเข้ามานะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ฉีดน้ำล้างได้นะครับแต่ห้ามฉีดไปที่ตัว ระบบเซ็นเซอร์นะครับที่มันห้อยอยู่นะครับอันนี้ฉีดพื้นไม่เป็นไรนะครับ การรั่วซึมของน้ำนะครับถ้าใช้ซิลิโคนดีนะครับก็อายุการใช้งานก็จะนานนะครับแต่ถ้าซิลิโคนไม่ค่อยดีปีหนึ่งก็จะต้องอาจจะต้อง ยาซิลิโคนใหม่ นะครับ ก็ต้องใช้ มันจะมีจุดเล็กๆนะครับอย่างเช่นตรงบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งน้ำชอบเข้าบริเวณขาเนี่ยนะครับเพราะว่าพอปาดซิลิโคนปุ๊บนะครับมันจะมีช่องนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องคอยดูนะครับเราอาจจะใช้ซิลิโคนไปปาดซ้ำก็ได้อันนี้เราทำเองได้นะครับพวกนี้ นะครับเช็ดทำความสะอาดของโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่า คือโซลาร์เซลล์เนี่ยควรจะเช็ดทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับเพราะว่ามันจะมีฝุ่นนะครับค่อนข้างเยอะนะครับถ้าฝุ่นจับปุ๊บนะครับมันก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับ ตัวพัดลมนะครับพัดลมก็จะทำงานช้านะครับ โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ งานหนักของเขาเลยคือทำความสะอาดโซลาร์เซลล์นะครับ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้หนักอะไรนะหนักเรื่องทำความสะอาดไม่งั้นถ้าโซลาร์เซลล์เขามีฝุ่นไปจับเยอะเนี่ยตังค์ที่เขาได้เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับอันนี้ต้องคอยระวังนะครับไอ้เจ้าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ พัดลมนะครับถ้าแดดดีนะครับแล้วพัดลมไม่ทำงานก็ต้องมาเช็คแล้วว่าเกิดปัญหาจากอะไรนะครับพัดลมมีปัญหานะครับหรือว่าโซลาร์เซลล์มีปัญหานะครับอันนี้เรียกช่างไฟได้นะครับเราเช็คก็ เป็นไฟ DC เป็นหลักนะครับอันนี้เราก็เรียกให้ช่างไฟเขาเช็คได้นะครับหรือรอยต่อขั้วระหว่างพัดลมกับโซลาร์เซลล์นะครับบางทีอาจจะมีสนิมหรือหลุดอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เช็คดูนะครับถ้ามีปัญหาก็เปลี่ยนนะครับ